และสำหรับช่วงกกตขอบอกในวันนี้นะคะ มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเลือกสวกันบ้าง พาคุณผู้ชมไปติดตามกันได้เลยค่ะ
วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง ความแตกต่างของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กับสมาชิกวุฒิสภา จากคำถามที่ว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กับสมาชิกวุฒิสภา มีความแตกต่างกันอย่างไร ในเรื่องนี้ขอตอบว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มาจากประชาชนเลือกโดยตรง มีวาระ สี่ ปี จำนวน ห้าร้อย คน มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง สี่ร้อย คน และการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน ส่วนสมาชิกวุฒิสภา มาจากการเลือกกันเองของบุคคลที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ อาชีพ ลักษณะ หรือประโยชน์ร่วมกัน ทำงาน หรือเคยทำงานด้านต่างๆ ที่หลากหลายของสังคม มีวาระ ห้า ปี จำนวน สองร้อย คน แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ